ครับ สวัสดีครับ สหายสายหินผู้ที่ชื่นชอบความคม กลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับ กับหินลับมีดเรื่องล่าเรื่องน่ารู้ นะครับ วันนี้ผมจะ ชวนท่านมาสนทนาเกี่ยวกับ เรื่องการลับมีด ตะขอนะครับ ซึ่ง มีดตะขอเนี่ยก็เป็น เครื่องมือเครื่องใช้ทางการเกษตรอีก ชนิดหนึ่งนะครับที่ มีใช้กันโดยทั่วๆไป ทีนี้ วิธีการลับมีด ลักษณะนี้นะครับ ก็คือว่า ด้วยจากเนื่องจากเครื่องมือเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ มีความยาวนะครับ การที่เราจะเอาเครื่องมือไปลับ กับหินลับมีดเนี่ยซึ่งมันจะ ทำได้ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ ก็เลย ต้องใช้วิธีการเอาหินเนี่ยไปลับกับ ตัวมีดตัวเครื่องมือนะครับ ทีนี้ วันนี้หินที่ ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นหิน หินทรายนะครับ หินทราย วิธีการลับก็คือเราจะลับ ไล่ไปตาม ความโค้งของคมมีดนะครับ ซึ่ง หิน ทรายเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเนื้อเดียวกัน นี้ผมก็จะลับแบบใช้ใช้ตัว ขอบของ หินเนี่ยในการลับนะครับ ถ้าเป็นหิน สังเคราะห์สองหน้าเนี่ย ก็ใช้ด้านหยาบแล้วก็ด้านละเอียดสลับกันไป เดี๋ยวผมอาจจะลองใช้ อีกด้านที่เป็นด้าน ด้านหน้าของหน้าหินเนี่ย ในการลับ ให้ดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับ ท่านที่ ยังไม่ชำนาญในการลับ มีดนะครับเดี๋ยวจะลองลับให้ดูนะครับ อันนี้ผมจะจะลองลับโดยใช้ตัวขอบของ บริเวณด้านขอบด้าน ด้านหนาเนี่ยลับก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยการลับโดยใช้ด้านด้านกว้างลับนะครับ ลับ จับให้มั่นคงนะครับ แล้วก็ลับไล่ไปตาม ความโค้งของคม สลับกันนะครับ สลับด้าน นะครับ ไปอีกด้านหนึ่งนะครับ นี้ ก็ระมัดระวังในการลับนะครับ ทุกครั้งที่ลับ มีดหรือจับของมีคมก็ต้องระมัดระวังนะครับในการลับ เดี๋ยวจะลองลับโดยใช้ด้าน ด้านหนาดูนะครับ ด้านกว้างของ ตัวใบ ตัวหินลับมีดนะครับ ครับ สลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับก็ คงจะพอเป็นแนวทางให้กับท่านที่ยังไม่ชำนาญในการลับ มีดลักษณะนี้นะครับ วิธีการนี้ก็ประยุกต์ใช้กับมีดที่มีลักษณะ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่มีลักษณะใบโค้งนะครับคมหรือคือคมโค้ง นะครับแต่ก็ ต้องระมัดระวังนะครับในการลับนะครับ สำหรับมีดลับมีดเรื่องน่ารู้ในตอนนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ